สวัสดีค่ะ พี่nungnu baicha ค่ะ วันนี้มาในเรื่องของหมวดวิดีโอในเรื่องของของถูกและดีนั่นเองค่ะ ของถูกและดีต้องบอกต่อ พี่ทดลองแล้วพบว่ามันเลิศมากเวอร์มากเลยนะคะ เวอร์วังมาก วันนี้มาในหมวดในเรื่องหมวดของอาหารเสริมนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้อาหารเสริมจะเป็นอะไรบ้าง กระซิบเบาๆว่าเป็นเรื่องของความขาวนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะ EE L Glutathione นะคะ 18 ล้านนาโนกรัมค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 18 ล้านน้องได้ยินเหมือนอย่างที่พี่ได้ยินนะคะ 18 ล้าน แล้วมันผิดอย.หรือเปล่าคะพี่มีความ มีกลูตาไทโอนเยอะมากขนาดนี้ถึง 18 ล้าน ไม่ผิดค่ะ ตัวนี้ผ่านทั้ง FDA ผ่านทั้งอย.นะคะ แล้วก็ GMP นั่นเองค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย มันเป็น 18 ล้านนาโนกรัม เรียกว่าเป็นตัวแรกของตลาดเลยนะคะ แล้วมีเจ้ากลูตาไทโอนเยอะมากขนาดนี้ราคาแพงไหม ไม่แพงเลยค่ะ กระปุกนี้แค่ 390 บาท เรียกได้ว่า ถูกประหยัดแล้วก็ขาวด้วยจริงๆ ขาวรวดเร็ว ขาวไวปานฉีด ทำไมถึงขาวไวปานฉีด เนื่องจากมันมีโมเลกุลเล็กมากถึง 18 ล้านนาโนกรัม ดังนั้นเนี่ยมันจะดูดซึมเข้าแบบในร่างกายของเราได้อย่างรวดเร็วมากๆจริงๆนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยปกติน้องๆจะต้องรู้กันอยู่แล้วว่าการกินกลูตาไทโอนให้ขาวไวขึ้นเนี่ยเราจะต้องกินร่วมกับอาหารเสริมตัวอื่นถูกไหมเพื่อจะทำให้การออกการกลไกการทำงานของกลูตาไทโอนเนี่ย ได้ประสิทธิภาพเร็วมากที่สุด ดังนั้นเนี่ยบางทีเราจะต้องกินวิตามินเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว เช่น กินกลูตาไทโอน กินวิตามินซี กิน grapeseed กินแบบโอ้โหหลายตัวมากมะเขือเทศนู่นนี่นั่น วันนี้นะคะ เจ้าตัวนี้จบที่กระป๋องเดียวเลย เรียกได้ว่ามีส่วนผสมอัดแน่นอยู่ในนี้แบบเยอะมากๆเลยทีเดียว มีอะไรบ้างนะคะ นอกจากเจ้ากลูตาไทโอนแล้วเนี่ยเขายังมีส่วนผสมของ melon juice ก็คือช่วยในเรื่องของพวกวิตามินซีสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมี grapeseed นี้เขาเรียกว่าเป็นสารอนุมูลอิสระที่เลิศมากจริงๆ น้องๆหลายๆคนต้องรู้ อยากขาวอยากผิวสวยต้องกิน grapeseed ใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยยังมี rosehip oil rosehip oil มันก็จะแบบว่าเป็นน้ำมัน rosehip มันก็จะช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใสเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสตัวนี้นอกจากช่วยเรื่องความขาวแล้วเนี่ยช่วยเรื่องจุดด่างดำด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าใครเนี่ยเป็นสิวหายจากสิวแล้วยังมีจุดด่างดำอยู่อ่ะก็กินพวกสารสกัดจากเปลือกสนเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะเลย เรียกได้ว่าเม็ดนี้ครบเลยทีเดียวนะคะ หลังจากนั้นยังมีส่วนผสมของโอ้ยังไม่จบนะเนี่ยวิตามิน E วิตามิน E นะคะก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าสารที่จะทำให้เราเป็นสาว 2,000 ปีทำให้ผิวพรรณเราเปล่งปลั่งสดใสนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ก็คือมี Acerola cherry นะคะก็คือพวกวิตามินซีนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ากินเจ้าตัวนี้คู่กับวิตามินซีแอลกลูตาไทโอนกับวิตามินซีกินคู่กันขาวไวแน่นอน นอกจากนั้นนี้ยังมีสารสกัดจากมะเขือเทศด้วย น้องๆหลายๆคนเนี่ยอยากกินมะเขือเทศมาก แต่ว่ากินไม่ได้ แถมว่ายังต้องกินแบบโน่นนี่นี่หลายเม็ดใช่ไหมเจ้าตัวนี้เม็ดเดียวจบมีมะเขือเทศด้วยมะเขือเทศเนี่ยจะทำให้ผิวเราทนต่อแสงแดดมากขึ้นทำให้แก้มเราเป็นสีชมพูอม ขาวอมชมพูอ่ะเรียกได้ว่าผิวสวยมากหลังจากนั้นยังมีสารสกัดจากผลทับทิมผลทับทิมก็ช่วยเรื่องความขาวเรื่องความใสนะคะและมีส่วนผสมของวิตามินซีนั่นเองค่ะนอกจากนั้นยังมีส่วนผสมแบบอัดแน่นมากด้านนี้นะคะเยอะมากจริงๆสำหรับเจ้าตัวนี้ เห็นไหม เป็นส่วนผสมที่อัดแน่นมากสำหรับเจ้าตัวนี้เรียกได้ว่ากินแล้วขาวที่ทริคในการกินเป็นยังไงคะพี่ลองแล้วขาวจริง คนลองหลายๆคนแล้วก็ขาวมากจริงทริคในการกินตอนท้องว่างค่ะสำหรับเดือนแรกนะคะลักษณะมันจะเป็นแคปซูลแบบนี้ เช้าเนี่ยเราให้สำหรับการเทควิตามินให้ขาวเร็วนั่นเองนะคะแบ่งกินค่ะน้อง แบ่งกินเป็นช่วงๆเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดก่อนนอนสำหรับ1เดือนแรกหลังจากนั้นนะคะก็ลดลงเหลือแค่วันละ2เม็ดแล้วหลังจากที่เราขาวมากแล้วเนี่ยเราอยากจะให้เจ้ากลูตาไทโอนเนี่ยยังคงอยู่ในร่างกายของเราเราก็เทคไปวันละ1เม็ดพออันนี้นะคะเช้ามานี่เพิ่งตื่นนอนนะคะ ก็ทานแบบนี้พี่ทานแบบนี้มานานมากพอสมควร ก็ทานมาเรื่อยๆอ่ะประมาณ 3-4 เดือนวิธีการกินวิตามินก็คือให้กิน3เดือนแล้วเราก็หยุดเพื่อว่าพักตับพักไตของเรานั่นเองนะคะ ก็ตัวเนี้ยขาวไวปานฉีดแล้วก็ราคาย่อมเยามากๆแถมโมเลกุลเยอะมากคือ18ล้านนั่นเองนะคะวันนี้เนี่ย ถ้าใครอยากได้พี่ทิ้งไลน์ติดต่อไว้ให้ข้างบนแต่ว่าวันนี้ตามสไตล์พี่มาพี่ต้องแจกให้ใช่ไหมพี่แจกให้3รางวัลนั่นเองนะคะก็ง่ายๆเลยไม่ต้องทำอะไรมากไลค์ repost คลิปให้พี่นะคะแล้วก็เขียนตัวเลขในใจพี่เลย2หลัก3ตัว เดี๋ยวเรามาทายกันว่าใจพี่ออกอะไรนะคะแล้วพี่จะจัดส่งของรางวัลไปให้น้องถึงบ้านเลยนั่นเองค่ะโอเคค่ะยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับเจ้าวิตามินเจ้าแรกของเมืองไทยเขาบอกว่าเจ้าของเขาก็ยังคงเป็นคุณหมอกับเภสัชเรียกได้ว่าปลอดภัยมากค่ะมีทั้ง FDA อย.ก็น้องสามารถเข้าไปแจ้งเข้าไปเช็คได้ค่ะสำหรับรายละเอียดพี่คิดว่าวิตามินตัวนี้ค่อนข้างคุ้มอ่ะบางทีเนี่ยเรากินกลูตาไทโอน1เม็ดแล้วเราอยากขาวเราก็ต้องกินวิตามินซีเพิ่ม เราอยากกินสารสกัดจาก เม็ดองุ่นแล้วก็ใส่ไป3เม็ดแล้วนะเม็ดองุ่นโอ้ต้องกินวิตามินอีด้วย4เม็ดกินมะเขือเทศด้วย5เม็ดกินผลทับทิมด้วย6เม็ดกินอะไร เรียกได้ว่าเราไม่ใช่ปลาต้องมากินอาหารเม็ดอะเรากินแค่เนี้ยจบจบทีเดียวแล้วมันก็ราคาย่อมเยามาก390 บาท30 เม็ดนั่นเองค่ะโอเคค่ะยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสำหรับใครที่เป็นสิวแล้วหลงเหลือจุดด่างดำก็แนะนำให้ทานนะคะมันจะจางลงเร็วไวมากและผิวก็จะใสสวยนั่นเอง